เราย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่แห่งหนึ่ง ทีนี้ในวักตูหนึ่งของละหมาด เราเข้าใจผิดตลอดว่าเข้าแล้ว ทั้งที่มันยังไม่ได้เข้า มารู้หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 10 ปี ถามว่า 10 ปีนั้น เราจะต้องชดหรือเปล่า <laughs> พอนึกถึงคำถามนี้ นึกถึงมัสอะละห์ที่เขาถามเชคดาวุด สมัยเชคดาวุดมีชีวิตอยู่ เขาถามกรณีคล้ายนี้แหละ เขาถามว่าคนคนหนึ่งเนี่ย เขาก็ย้ายจากบ้านเกิดของเขาไปอยู่ที่แห่งหนึ่ง แล้วทีนี้จากบ้านของเขาเนี่ย ซูโบฮ์เข้าในวักตูนี้ สมมุติว่า ตี 4:50 ตอนหัวรุ่งซูโบฮ์เข้าแล้วบ้านเขา ทีนี้เขาก็ไปอยู่แห่งหนึ่ง เขาก็เข้าใจว่าตี 4:50 ก็เข้าแล้วแหละ เขาก็เลยละหมาดในวักตูนั้น เขาเป็นคนที่รักษาเวลา เอาเวลาอัฟดอลเข้าไว้ไง พอตี 4:50 อย่างนี้เขาก็ละหมาดซุโบฮ์แล้ว แต่ที่ไหนได้ผ่านไป 10 ปีมารู้ตอนหลังว่า แห่งใหม่ที่เขาอยู่นั้นนะ ซุโบฮ์ดันไปเข้าตี 50 นาที เข้าใจนะครับ ก็เท่ากับว่าเขาละหมาดยังไม่ได้เข้าวักตู ใช่ไหมล่ะ ทีนี้มีคนถามเชคดาวุดเนี่ย กรณีเดียวกันเลย ว่าคนคนนั้นน่ะ เขาจะต้องชดเชยซุโบฮ์ของเขาตลอด ที่เขาละหมาดหรือเปล่า 10 ปีหรือ 20 ปีที่ผ่านมานั้น เชคดาวุดตอบว่า นี่กรณีนี้ก็เหมือนกัน ก็ตอบว่า วาญิบชดแค่วักตูเดียว วักตูเดียวนะครับ พี่น้องฟังไม่ผิดนะ เอ้า ทำไมเป็นวักตูเดียว พี่น้องฟังนะ <laughs> พี่น้องฟัง วักตูแรกของซุโบฮ์กับที่ใหม่ที่เราย้ายไป มันเข้าจริงๆ ตี 5 10 นาที แต่เราไปละหมาดตี 4:50 วักซุโบฮ์ยังไม่เข้า ในวักตูนั้นน่ะ เราละหมาดไม่ซอฮ์ เข้าใจนะครับ เราละหมาดไม่ซอฮ์ แต่พออีกซุโบฮ์อีกวันหนึ่ง เวลาเดียวกันเราละหมาด ละหมาดในวักตูที่สองนั้นน่ะ ถ้าเราดูข้างนอกนี่มันไม่ซอ อะดะไม่ซอ แต่มันจะกลายเป็นกอฎอซอ หมายถึงยังไง หมายถึงละหมาดวันที่สองของวักตูซุโบฮ์นั้น จะเป็นการชดของวักตูแรกของวันแรกที่เราย้ายไปอยู่ตรงนั้น ละหมาดวันที่สามจะกลายเป็นชดโดยปริยายของวันที่สอง ละหมาดวันที่สี่จะกลายเป็นชดปริยายของวันที่สาม ไต่เต้าไปเรื่อย ไล่หลังไปเรื่อย นั่นแหละเลยเชคดาวุดบอกว่าวาญิบชดแค่วักตูเดียว ทีนี้ทำให้การตอบของเชคดาวุดกระจ่างชัดเลยมาว่า การที่เราละหมาดถึงเราไม่ใส่กอฎอ มันก็ถ้าไม่ใช่วักตูของมัน ถ้าเรามีค้างจะกลายเป็นกอฎอด้วยปริยาย เข้าใจหรือยังทีนี้ นั่นดีนะที่เชคดาวุดช่วยตอบ เชคดาวุดช่วยอธิบายนะ ถ้าเชคดาวุดไม่ตอบล่ะ เราจะเอาคำตอบจากไหน ที่มาอ้างว่าจะตามนบี อย่าไปถามนบี หรือไปหาหะดีษเอง นี่คือความจริงนะที่พูดเนี่ย จะเตือนให้ท่านนั่นแหละ ได้รู้จักตัวเอง รู้เขารู้เรา อย่าโมเมว่าเรารู้มากกว่าอุลามะ มันเป็นไปไม่ได้ ผมย้ำมาตลอด และดีด้วยนะที่เชคดาวุดช่วยอธิบาย ทบหลังทบไปเรื่อย ทบไปเรื่อย ถ้าแกไม่อธิบายแบบนั้นก็งงเป็นไก่ตาแตก โอ้ ทำไมวะ ต้องชดแค่วักตูเดียว ขาดละหมาดตั้ง 10 ปีนะ ซุโบฮ์นะ ทีนี้พอเชคดาวุดอธิบายแล้วก็ถึงบางอ้อแล้ว และทำให้เราก็รู้อีก รู้ซึ้งอีกว่าเชคดาวุดนี้อาเลมจริงๆ ชัดเจนจริงๆ ลึกล้ำจริงๆ สมราคากับที่เรียนมา 42 ปี <coughs> นี่แหละครับพี่น้อง คือไม่ใช่อะไรนะครับ คือเราเนี่ยอยู่ในกรอบของศาสนา เกี่ยวกับศาสนาไม่ว่าจะเรื่องอะไร เราต้องค้นคว้า เราต้องกว้านหาสิ่งที่เป็นจริงนะครับ ไอ้เรื่องพรรค เรื่องพวก เรื่องคนมีอำนาจ เรื่องคนมีบุญคุณ เรื่องคนที่เราเกลียดชัง อย่ามาปะปน วิชาการคือวิชาการ ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ต้องแยกแยะนะครับ ทั้งที่เชคดาวุดไม่ใช่ป๊ะเรานะ และไม่ใช่โต๊ะเราด้วยนะ แต่เมื่อวิชาการของเขาชัดเจนถูกต้อง เราจะทิ้งได้ยังไง เราจะข้ามหัวเขาได้ยังไง เราอาเลมกว่าเขาอย่างนั้นหรือ อันนี้พอเราพูดแบบนี้ บางคนไม่พอใจสิ่งที่เราพูดนะ ทั้งที่เราพูดจริงทั้งนั้น เราไม่ได้โมเมเลย <laughs> ทีนี้ทำให้เรารู้ชัดว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้